คำถามข้อที่ 2 เป็นโรคริดสีดวงจำเป็นต้องรักษาโดยการผ่าตัดอย่างเดียวหรือไม่ ตอบคือ ต้องบอกว่าวิธีการรักษาโรคริดสีดวงมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับอาการและระยะของโรคของแต่ละคนค่ะ และควรพิจารณาหาวิธีการรักษาที่เหมาะสมที่สุด คำถามที่ 3 โรคริดสีดวงทวารภายนอกและภายในแตกต่างกันอย่างไร ริดสีดวงภายในเกิดขึ้นบริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนปลายที่เชื่อมต่อกับทวารหนัก โดยมักไม่มีติ่งเนื้อยื่นออกมา ส่วนริดสีดวงภายนอกมักมีติ่งเนื้อยื่นออกมาบริเวณรอบๆทวารหนักตลอดเวลา และคำถามข้อที่ 4 ค่ะ โรคริดสีดวงทวารไม่ผ่าตัดหายได้ไหม และสามารถกลับมาเป็นอีกได้ไหม ริดสีดวงทวารหายได้ค่ะ แม้ไม่ต้องผ่าตัด ที่จริงแล้วมีผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารเพียง 5-10% ที่ต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีน enwei ที่สายด่วนสุขภาพ enwei